สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยพลัง ความหรูหราและนวัตกรรมใหม่ๆ วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ มานำเสนอรถที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง รถซีดานสุดหรูจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในเรื่อง เอส ยู วี อย่าง Range Rover ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบเจ็ด Range Rover Sedan รถที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างสิ้นเชิง Range Rover ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกในฐานะผู้ผลิต เอส ยู วี ระดับ High-End ได้ตัดสินใจเข้าสู่ตลาดซีดานหรูเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วยการผสมผสานระหว่างความสง่างามของรถผู้บริหารและเอกลักษณ์ของ Range Rover ที่ไม่เหมือนใครการดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบเจ็ด Range Rover Sedan โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและเรียบหรู ตัวถังถูกออกแบบให้มีความยาวและกว้าง เพื่อเน้นความสง่างามในทุกมุมมอง กระจังหน้าแบบ Range Rover ที่ถูกปรับให้เรียวบางและหรูขึ้น ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ลุคที่เฉียบคมและกันชนหน้าที่ผสมผสานช่องดักอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจบนท้องถนน ด้านข้างของรถเน้นความเรียบแต่หรูด้วยมือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นิ้วที่มีลวดลายเฉพาะรุ่นเส้นขอบกระจกโครเมียมและหลังคาทูโทนเพิ่มมิติความพรีเมียม ด้านท้ายดีไซน์ไฟแบบแนวนอนเต็มแผงพร้อมโลโก้ Range Rover ที่ส่องสว่างในเวลากลางคืนสื่อถึงความหรูหราเหนือระดับ ภายในห้องโดยสารของ Range Rover Sedan ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เต็มไปด้วยความประณีตและเทคโนโลยีล้ำสมัย การตกแต่งใช้วัสดุเกรดสูงเช่นหนังแท้นัปป้าไม้วอลนัทและอลูมิเนียมขัดเงา แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบอย่างเรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้วที่ควบคุมทุกฟังก์ชันได้ในระบบเดียว แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วให้ภาพคมชัดพร้อมระบบ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลการขับขี่โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะหลังให้ความสะดวกสบายสุดขีดด้วยระบบนวด อุณหภูมิแยกอิสระและพื้นที่วางขากว้างแบบรถลิมูซีน ด้านระบบเสียง Range Rover ได้ร่วมมือกับ Meridian เพื่อพัฒนาระบบเสียงรอบทิศทางกว่า สามสิบ ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ การเก็บเสียงในห้องโดยสารดีเยี่ยมด้วยกระจกกันเสียง สอง ชั้นและระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active ทำให้การขับขี่เงียบสงบแม้ในความเร็วสูง ในส่วนของขุมพลัง สองพันยี่สิบเจ็ด Range Rover Sedan มาพร้อมตัวเลือกหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด สี่จุดสี่ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยหกสิบ แรงม้าและรุ่น Plug-in Hybrid ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังรวมกว่า ห้าร้อย แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่พัฒนามาใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวลและมั่นคงบนทุกพื้นผิวถนนสำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีไฟฟ้า Range Rover ยังเตรียมเวอร์ชัน อี วี เต็มรูปแบบที่วิ่งได้ระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ทั้งนุ่มและมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Range Rover Sedan ใหม่ติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สาม ที่สามารถควบคุมรถได้เองในบางสถานการณ์ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะทั้งหมดรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการเดินทาง ราคาของ สองพันยี่สิบเจ็ด Range Rover Sedan คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐและอาจสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับระดับความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่มอบให้ รถคันนี้ไม่ใช่แค่การขยายลายผลิตภัณฑ์ของ Range Rover แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ผสมผสานความสง่างามของรถผู้บริหารเข้ากับความแข็งแกร่งและ ดี เอ็น เอ ของ Range Rover ได้อย่างลงตัวใครที่กำลังมองหาซีดานหรูที่แตกต่างและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ สองพันยี่สิบเจ็ด Range Rover Sedan คือคำตอบ และถ้าคุณชอบการรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นล่าสุดจากทั่วโลกครับ